มาแล้วอาหารค่ำมื้อค่ำนะคะ
Oh, was gibt's?
ไก่ทอด หาดใหญ่
Mmh. Coleslaw. Ui, und jede Menge.
Das für dich.
Ja. Und wo sind die Pommes?
Keine.
Nein. Wir haben getauscht dafür, ne?
Genau. Es gibt zwei, dann da oder da.
Genau.
Dann hast du.
Und so ist lecker Kartoffelpüree mit Soße. Auch gut.
Mm.
Oh, heiß. Frisch gemacht.
Mm.
Mm. Die auch heiß?
Sehr.
Oh, da warte ich noch ein bisschen. Chicken Buckets.
ถ้ารอให้มันหายร้อนนะ เดี๋ยวฉันกินหมดนะ อืม เผ็ดด้วย
Mm, Coleslaw.
Chicken wing
Lecker. <laughs>
เผ็ดด้วย ชา
Boah, und heiß. Beides.
อืม นี่แม่งอ้วนไปเลย
Mm. Und scharf.
ปกติแฟนกินเผ็ดได้นะ แต่ว่าเขามีอาการแบบร้อนในในปาก เขาจะมีความแสบๆร้อนๆข้างใน
Mm.
Schaffst du das oder soll ich neu bestellen?
Und es geht schon.
Geht ja.
Mm.
Oder die mag ich weg. Die scharf.
Ist scharf, meinst du?
Mhm.
Ah,
Richtig?
na, lass mal, kann ich auch essen.
Oh, okay. <laughs> ไปกินตรงอร่อยมันแล้วก็ให้เขากินเนื้อมันก็ไม่อร่อยเนาะ ไม่สบายทั้งคู่นะคะแฟนบอกว่าวันนี้ไม่ต้องทำกับข้าวนะเดี๋ยวเราออกไปกินข้างนอกกัน ออกมาทำธุระของโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยออกมาเดิน ช้อปปิ้งด้วยก็เลย ถือโอกาสกินอาหารข้างนอกก่อนเข้าบ้านนะคะ
Mhm. Sind wirklich frisch gemacht, wa?
อืม แต่ร้านนี้ดีนะมากินทีไรเนี่ยกลิ่นไก่ไม่มีเลยนะปกติไก่จะมีความแบบค้างคืนอะเนาะมันจะมีกลิ่น อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
Mhm. Mhm. Schon mal gut.
กิน
Mhm.
กาแฟ ควบคุมหิวนะคะ ปกติอะ ถ้าทานไก่ทอดเนาะมันจะมีความแบบมันๆเลี่ยนๆจะต้องกินอะไรที่มันเผ็ดๆตามอะไรเงี้ยเนาะ ก็ต้องสั่งอย่างนี้มากินนะคะมันจะรู้สึกเลี่ยนๆเลยนะ แต่อันเนี้ยก็คือมีความเผ็ดนิดหน่อยก็โอเคพอได้2 ชิ้น3 ชิ้นก็คือนิ่งแหละเริ่มไม่มีอาการอิ่มๆขึ้นมาแล้วนะคะ
Mhm. Magst du auch Kartoffelpüree probieren?
เดี๋ยว
Oh.
นะอร่อยมาก
Mhm, อร่อย
อืม อร่อยอุ่นปุ่มปุย
Gut. <laughs>
<laughs>
Pumburi.
เออ
Ja, genau. Pumburi.
ยาฝรั่งปุ่มปุย Du bist nicht Fan von KFC นะ Du bist Fan von McDonald's, ja? McDonald's, ja?
Nicht unbedingt.
<laughs>
Bin von keinem Fan. Aber wenn ich McDonald's gehe, dann gehe ich jetzt zum
เนี่ย คาเฟ่
Kaffee. McDonald's Kaffee ist gut.
โอเคค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้ก็คือ KFC นะคะ Kannst du mir drucken?